ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะนะครับไปเดินต่อเลย เสียงเบาอีกแล้วต้องดังๆหน่อย เปิดได้บ่ อ่ะ yellow ยังไม่หายอีกเหรอวะอันซ้ายมืออะ เฮียแล้วเฮียแล้วอย่าอย่าอย่าโอเค เฮ้ย หลบได้ ได้หลบได้เอาอีกดอกมา นั่นแหละ มาดิ ดิ มาดิ อย่าควายอย่าควาย มาดิ น้ำยามีแค่นี้เหรอ ฮะถามจริงทำได้แค่นี้เหรอ ทำได้แค่นี้จริงดิ ยังไม่โดนสักดอกเลยนะ เฮียเอาวะ แชนซอ มาเด มาเดเพิ่งอัพฮิวมาเพิ่งอัพฮิวมาเพิ่งอัพฮิวมาเกราะมามา เกราะกูเยอะ ไป มาเดมา ไหมมีอีกไหม ซองเพียบ ว้าว ไม่ใช่โอ้โห นิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร พร้อมพร้อม พร้อมมึงเอ้ยพร้อมเอ้ย นั่นแหละระเบิดสอง สุดยอดเลยพวกสุดยอดเลยพวกสุดยอดเลยพวก เอาว่ะ เจอลูกซองแตดกูมึงจะเจอลูกซองแตดกูเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอโอ้ย โหจังวะ พอดีเป็นคนใช้กระสุนเปลืองมากครับ มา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  รอระยะห่างให้พอดีรอระยะห่างให้พอดี ตาม ตามดิ เออ มา แวบ อยู่ดี ดีบังคับได้ อย่าดีกว่าไอ้ตัวใหญ่เนี่ย ได้ปะวะเผื่อได้เอา มา นี่หกเหลือหนึ่งโอ้โหแต่ข้อดีคือได้กระสุนมาเพียบ อ่ะ ตัวเขียวดีกว่า ตาย ตายอู้หู ตายอีกดอก นั่นเห็นอยู่เห็นอยู่ สุดยอดครับโคตรเทพเขาบอก ลงดิ ลงลงลง เออ วิอีกเจอ ตัวทีครับผมตัวทีเบิร์ดทีครับ นั่นแหละ แอะ แอะแอะแอะอ่าไม่ใช่ แอะแอะอ่าไม่ใช่ แอะแววแววแวว โอเค ห้าสี่สิบ กระสุนปืนเพียบ <coughs> เฮ้ยเดี๋ยว ผมว่ามันอยู่ข้างบนแน่เลย ไม่เหมือนได้ยินเสียงมันอยู่ข้างบนนะแต่ไม่ใช่ เนี่ยผมต้องไปได้อะแต่ไปไม่ได้เฉย นั่นคืออะไร นี่ผมทำอะไรวะ ฮัลโหล ให้ทำอะไร อันนี้ไม่รู้เลย นะอ๋อ นี่ปะวะ ข้างบนอะเหมือนให้กด เอิ่ม เนี่ยเนี่ยข้างบนอะขึ้นได้ ขึ้นได้จริงเหรอวะ เหมือนขึ้นได้อะ โหลให้ทำอะไรครับ อย่าไปนะ ไปทีตาย ผมบอก <coughs> เหมือนกับว่าต้องรอจังหวะพอดี ตึมโดดปุ๊บขึ้น โอเคเก็ตละ ปึ้ง โดดปุ๊บ โอ้ยไม่ได้ เอาใหม่ อ่ะตรงนี้ได้ได้ เอาไปลองใหม่ โอ้ยเวนไม่ได้ โอ้ ตรงนี้แล้วกัน โอเค นั่นแหละครับทาง หมดละ บ๊ายบาย ลงลง โอเค โอ้ไอคิวนี่เป็นเลิศเขาบอก สองก็มาวะ สองแปดมา มีก่อให้กูขนาดนี้กูรู้ <coughs> รู้เลย รู้เลยว่าต้องให้ผม จัดการแน่เลยวะ <coughs> กะโหลกน้ำเงินว่ะ Checkpoint บรูสกอร์ เอ้า ไม่ได้สู้กับใครทำไมให้เยอะจังวะ กระสุนกระเสริงเนี่ย นั่นไงไม่ให้สู้ก็เวอร์แล้ว มันกลายเป็นปืนจรวดแต่เมื่อไหร่วะ เย็นลูกใจเย็น เกลียดไอ้ตัวเล็กๆจัง เกลียดแบบเกลียดเลย อืม นั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวกูว่ามันเฟี้ยวมากครับ นั่นแหละหมด หมดยัง มึงเอ้ยมึงเอ้ยบังอาจมากลูก อีกไหม แค่เล็งได้เฉยอะ ที่เหลือไม่มีอะไร อุ้ย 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 อุ้ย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 อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนโอ้โหร้อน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 อ้วนอ้วนอ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน หมดยังลูก หมดยัง เอาเว้ยนี่ไอ้อ้วนเหรอไอ้อ้วน เย็นๆชาร์จจะไม่เสร็จ นั่นแหละมันต้องชาร์จก่อน ถึงจะยิงดี มาดิ มาพร้อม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  นั่นแหละต้องชาร์จก่อนวะ ทำไมนี่กูโหดจังวะ พอเลือดมานี่แบบโอ้โหแวบแวบแวบเลย สี่เองแล้วก็มีนั่นหนึ่ง ยับเกรดส่วนตัวอีกหนึ่ง เดี๋ยวก่อนก่อนอื่น ขอเช็คก่อน อ๋อฝั่งนั้นครับ อ่าไป ไปได้เหรอ อ๋อไม่ใช่ ถูกแล้วฝั่งนี้แหละ เหมือนมันเปิดให้เราเข้าไปเฉยอะ อ่ะไปไป เยี่ยมโอ้ยร้อนตาย ร้อนหมอบอก ร้อนจีจี กะโหลกน้ำเงิน อย่าเพิ่งเอา เวน เวนละเวนเวนเวน โอเคเจออยู่เจอสอง ตวนได้สบายตวนได้สบายตวนได้สบาย หมดแล้วหมดแล้ว ชอบบั๊กเมื่อกี้ไว้มันมาก ได้เยี่ยม กูเกลียดปลาหมึกมาก กูเกลียดปลาหมึก มาดิ นี่นี่มามามานี่เอาเหรออ่าเอามา มามีไหม มาเอามามามาอูมามิอูมามิกูชอบ มีไหมมีไหม ตัวใหญ่ขนาดไหนแหละนี่ทีบทีบทีบนี่ โคตรโหดครับโอ้โหกูชอบมากไอตัวเมื่อกี้ ขออีกได้ไหม ห้าเลยห้าให้ห้าเลยดี อันนี้ห้าสุดยอดมากเดี๋ยวก่อนเผื่อมีอะไรให้เก็บ มีอะไรเก็บปะไม่มีหรอกไป ไปดีกว่าไปดีกว่า เกมนี้แม่งยาวมากของผมบอกเลยฮะดูมเนี่ยยาวสัตว์ แวบ แกวกแกวกแกวก เอาว่ะเปิดแล้วว่ะ เปิดก่อนไม่ได้เปรียบนะเปิดก่อนเสียเปรียบเอาไม่ใช่ ไปได้จริงดิ อีแวก <coughs> คอมแบทครบโอ้โหสุดยอดมากให้อะไรบ้างเนี่ยไม่ให้อะไรเลย แย่จัง เกือบยี่สิบเต็มแล้ว นิดเดียว จริงๆนะ โอเค รอโหลดครับรอโหลด คิวคิเบิล คิวคิเบิล เหรอ อ่านไม่ออก critical <laughs> critical อู้ อู้ อู้กระโหลกเหลืองมาหมดเลย อู้มันรวมปะเนี่ยไอ้สัตว์ฮะรวมปะเนี่ย อู้กระสุนปืนเพียบครับ สามสองศูนย์ อ่าฝั่งนั้นไปได้ นี่ บาย นั่นแหละ เอาโคเด็กนี่มาทำไมวะอยากรู้ นี่มา เพื่อการนี้เฉพาะ มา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  เกราะ ไอ้อะแฮมเมอร์ โอ้โห นั่นแหละหมด นั่นแหละอ้าวตายเลย สุดยอดจริงๆสุดยอดไปเลยโอ้โห ก่อนจะถึงมันตายก่อนละ พอดีมันไกลนะ น้อง วิเชน ดอกหนึ่งเรียบร้อย เยี่ยม นั่นมาพร้อม ชอบนักดอบเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจกัน ตายเลย ประเด็นคือ <coughs> เลือดผมเนี่ย นี่คืออะไร มีโฮโลแกรมนะแต่แบบโฮโลแกรมก็ใช้ได้แค่นิดเดียว อัพได้ปะวะโฮโลโฮโลแกรมเลยเนี่ย พอดีอยากอัพโฮโลแกรม เออเนี่ย ใช้สองใช้สามใช้สองใช้สี่เลย อ่ะมานี่ก็ได้มา เออ โอเคฮาศาสตร์นะ เอเดนอาศาสตร์ ไม่ใช่ อยู่มาดริดแล้วอ้าวไม่ใช่ <laughs> เออ มันบอกว่าตรงไป โอเคครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ระวังโดนระวังโดน ระวังโดน นั่นแหละตายแง่แก่ โอ้อีกแล้วโอ้แม่งสนามแบบนี้ ใช่เลย มึงจะรีบไปไหนเนี่ย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น กระสุนกูเก็บก่อน พร้อมยัง พร้อมยัง เดี๋ยวเก็บเลือดแป๊บ มียิงเร็ว เล่นตั้งนานกว่าจะรู้ว่ามันคือยิงเร็ว โอเคพร้อมไป นั่นไงเพียบบอกแล้ว หมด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  นั่นแหละอีกแล้วมึงเกิดอีกแล้วมึงเกิดเยอะมึงเป็นนักเกิดเหรอ ฮะ ตั้ม นั่นนั่นอันนี้ตายยากนะ มึงตายยากนะ นี่ใครวะ กูละเกียดที่นี่หายเลย มันล่องหนได้แล้วเหรอช่วงนี้ หรือว่าบั๊กคอมวะเนี่ย แบบไม่ยอมโหลดไม่ยอมโหลดตัวให้อะไรเงี้ย ไม่น่านะ แต่ก็มีจะเป็นไปได้ว่ะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย พอดีโฮโลแกรมกูดี พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ มา มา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  มากูเร็วกูเร็วกูเร็วอยู่แล้วกูเร็วกูเร็วอยู่แล้วมาดิ มาดิ มาดิ สู้ได้กูสู้ได้ หมดแล้วโอ้โหเอ็นเอ้ย เกลียดไอ้ตัวเนี้ย แม่งรุนแรงครับ ตายยากด้วยมึงเอ้ยนี่ ตายยากๆก็ต้องเจอแบบนี้ เปิดแล้ว เออเยี่ยม มากะโหลกเหลือง Yellow Skull เยี่ยมป่ะ เอิ่ม อ่านั่นแหละเจอซิล น้ำมันซิล โอ้ ของดีเยอะไม่บอก ได้อีกสาม เชดาวโอ้โห เต็มเต็มเต็ม อ่ะ เออเยี่ยมครับ ต้องไปกดอะไรอีกปะวะ เนี่ยเนี่ยข้างบนแน่เลย ไม่ใช่ มันบอกเลี้ยวขวาซ้ายมือ เออ น่าใช่ครับ <coughs> มาอีกแล้ว ไป อืมมา หมดหมด โปรอะไรวะเนี่ยอยากรู้เนี่ย กูจะกดค้างไว้อย่างนี้แหละ ถ้ามันจะดีขนาดนี้ เดี๋ยวเป็นอย่าให้หมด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  เรียกว่าเราใช้การ เรียก <coughs> อะไร หมดปะเนี่ย หมดปะเนี่ย หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว ปะโถ ไม่น่าเลยครับ ไม่แก้ว มันเป็นโปรทักอย่างปะวะ ไม่ใช่โปรแบบโกงเกมนะเป็นโปรในเกมอะ ของมันเองอะ โฮโลแกรมช่วยหน่อย โหลดนานเหลือเกินโฮโลแกรม อุ้ยแรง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  มาเยอะสัตว์ โฮโลแกรมช่วยหน่อย โหลดนานจังเลยโฮโลแกรม โฮโลแกรมเนี่ยดีสุดละ อู้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มา โหเกิดเยอะจังเลยนะ ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ อ่าพร้อมอืม อืมของดีของดีของดี กูพร้อมแล้วครับ พร้อมทุกอย่างทุกกระบวนท่ามา อาจมากมึง หมดยัง หมดยัง โอ้โหบอกเลย เรียกว่าการใช้ให้เป็นครับ <laughs> ไม่จำเป็นอย่าใช้ใช้ที่หลังอะไรอย่างนี้ หมดยังเอ่ยมีอีกสอง shotgun นี่เต็มหมดแล้ว พอดี shotgun ใช้น้อยนะวันเนี้ย มีประตูเหลืองประตูเขียว ไปเขียวดิเอ้ไปไปน้ำเงินดีกว่ามั้งไม่ใช่เขียว สงสารลูกกระสุนลูกซองวะ เอาน้ำเงินไป <coughs> บูสกอล ฝั่งนู้นครับ เราสามารถย้อนกลับไปได้ใช่ไหม ใช่ดิเออ อ่ะย้อนแวบอ่าอะไร อะไรครับวางใส่เลย ยอดพร้อมไปก่อน เปิด นี่คือแดนน้ำเงินครับ พร้อม ไปแดนน้ำเงิน ถิ่นดินแดนลูกซอง อ้าว แล้วก็เดี๋ยว yellow ใช่ไหม เอาเฮ้ย แดนลูกซองไปไหนเนี่ยไอ้แดน เหลืองๆไปไหนเนี่ย วันนี้ เอาใส่ไป พร้อมพร้อมพร้อม แตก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  อ่าไปดึงแกก แกก อ่าและ ไม่มีไปไหนก่อนทั้งสิ้น ต้องไปด้วยกัน กลไกว่ะ แล้วคงไปฝั่งนี้มั้งถ้าไม่ผิดชิบหายแล้วไป เกลียดจังเลย อืมแรงรุนแรง ไอเวน หมดยัง มันน่าเป็นแบบพันใหม่มั้ง ล่องหนได้อะไรอย่างงี้ โอ้ชิต ทำไมวะ ผมล็อกไม่ได้ ใช้ได้ทีละนัดอย่างเดียว เชนซอ ว้าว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 ต้องหาต้องหาทางละต้องหาทางละไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ชิต พร้อมพร้อมพร้อม นั่นแหละ นั่นแหละมานี่มานี่มานี่โฮโลแกรมช่วยหน่อย นั่นแหละช่วยหน่อยช่วยหน่อยหน่อย นี่โฮโลแกรมกูหมดละ เวละเวละไอ้เหี้ยเวละเวละ ผมไฟช็อตด้วยนะ อ๋อหมดแล้วเหรอเรียบร้อย อีกไหม ไอ้ควายถึก โอ้ควายถึกควายถึก ชิบหายละควายถึก มามา โอ้ยเวนเวน โอ้ตันตันตัน ตัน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 กูตัน โอ้แรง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  นี่แหละน่าจะดีสุด มาไอ้ควายถึกควายถึกเหรอมึงควายถึกเหรอมึงควายถึกเหรอ เก้าเก้าเลยวะ The best จริงๆ ผมเพิ่งจะเปิดให้กูได้ ปะโท เยี่ยวเหนียวเลย เยี่ยวเหนียวเยี่ยวเหนียว ไอ้เวนไก่อะ ไปไหนอะ นี่เหรอไม่เอามันปิด เดี๋ยว checkpoint นี้ อ๋อมัน checkpoint แล้วเนาะอ่าบ๊ายบายครับ